สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ผมเทียนโชคมนกิจครับ พร้อมด้วยพิธีกรคู่ของผม
เบสณัฐพงษ์ผู้ภักดีวงศ์ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิจัยไทยคิดครับ รายการที่เรานำเสนอเรื่องราวนะครับ ความรู้และฝีมือของคนไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับ สร้างสรรค์รายการโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวและทีวีไทยแห่งนี้ครับ คุณเบสครับ
ครับผม
วันนี้เราจะว่าในเรื่องของเรียกได้ว่าเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นสูญเสียกันมากเลยทีเดียวเสียชีวิตกันเยอะมากๆเลย
จริงครับ
นั่นก็คือ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ
ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
แน่นอนที่สุดครับ
แต่ในเมืองไทยเองก็มีการเกิดแผ่นดินไหวหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
นั่นแหละสิครับแต่ความรุนแรงอาจจะยังไม่เท่านั้น
ขออย่าให้ถึงไงอย่าให้อย่าให้ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำนะฮะ
อย่าให้มากกว่านั้น ก็ยังไงก็แล้วแต่ผมว่าวันนี้เราไปรู้จักกับการเรียกว่าแผ่นดินไหวมากขึ้นพร้อมกับเตรียมรับมือนักวิจัยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับท่านคือศาสตราจารย์ดรปณิธานลักขุณประสิทธิ์ครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านวิศวกรรมแผ่นดินไหวและการสั่นสะเทือนคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อืม สวัสดีอาจารย์ครับ ยินดีต้อนรับอาจารย์ด้วยนะครับ และที่อยู่ด้านหลังของอาจารย์น้องๆทั้ง สี่สิบ คนที่ปรบมือเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ มาจากไหนกัน
อ่าปรบมือหน่อย
ผู้เข้าแข่งขันของเราสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นการเจอกันผู้ของผู้ชนะสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่สอง
อ๋อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถูกต้องครับมาเจอกัน
โอ้โห
ในสัปดาห์ที่สามนี้เพื่อที่จะหาผู้ชนะหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ
ชิงแชมป์
จะเป็นใครบ้างเชิญชมครับ
ในที่สุดทั้งสองครอบครัวก็เดินทางมาสู่รอบสำคัญกันแล้วนะครับ วันนี้จะได้รู้แล้วว่า ใครเป็นสุดยอดครอบครัวนักวิจัย โจทย์ของวันนี้ก็คือ เตรียมพร้อมหากเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย ไปดูกันครับว่า แต่ละครอบครัวเขามีวิธีรับมือกันอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่ครอบครัวตัววอ คุณพ่อเปิ้ล คุณแม่มน และน้องวิน นั่งจดรายการข้าวของที่จะซื้อกันยกใหญ่กำลังจะออกไปช้อปปิ้งกันเลยครับนั่น เอ๊ะ ยังไงครับคุณแนน
ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ที่แท้ก็ไปซื้อเสบียงมากักตุนไว้ เวลาเกิดแผ่นดินไหวนี่เอง ดูท่าทางจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
มาม่าน้ำมันโอ้โหเก่งจังเลย
ข้าวด้วย
แต่เราลืมซื้อไฟฉายลูกทำไม
มามีลืมซื้อไฟฉายมา
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เดี๋ยวเราค่อยเตรียมตัวกันนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่านานะคะเชียร์ทีมนี้อยู่แน่นอนเลยค่ะ สู้ไม่สู้คะ สู้
มาที่ครอบครัวก้านกล้วยกันบ้าง อยู่กันพร้อมหน้าทั้งคุณพ่อน้อง คุณแม่กัน น้องหยกและน้องมิน
ครอบครัวก้านกล้วยนะฮะหากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในประเทศไทยของเรานั้น คิดว่ามีวิธีการรับมืออย่างไรครับคุณแม่ครับผม
โอ้โหอย่างแรกต้องคิดว่าอย่างแรกเลยเราต้องดูว่าบ้านเราเนี่ยโครงสร้างเราเป็นยังไง อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆเนี่ยให้เข้าไปแอบในเก้าอี้โต๊ะในของเรามีเพียบเลยค่ะแล้ว <laughs>
ครับอ๋อ
แล้วค่ะแล้วก็สำรวจโครงสร้างบ้านของเราเนี่ยว่าว่ามันมั่นคงแค่ไหน
ว่าแล้วก็ลงมือสำรวจความแข็งแรงของบ้านกันเลย ว่าแต่ดูเหมือนกำลังหาที่เล่นซ่อนหายังไงไม่รู้นะครับ
เกณฑ์ในการให้คะแนนคือเราจะมีผู้แข่งขันด้วยกัน สอง ครอบครัวกับคำถาม สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง และ สอง ข้อละ สิบ คะแนน ส่วนข้อที่ สาม ข้อละ สิบห้า คะแนน ซึ่งแต่ละข้อนั้นจะบวกคะแนนโดนใจจากผู้ชมอีก ห้า คะแนน ทีมไหนตอบถูก พูดจาดี มีหลักการ และถูกใจผู้ชมทั้ง สาม ข้อ รับคะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนนค่ะ
เอาละครับตอนนี้ครอบครัวตัววออยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงดังฟังชัดนะฮะคุณ
วัฒนาครับเปิ้ลครับ
วิวัฒน์ครับ
วิมลค่ะ
คุณพ่อเคยมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับประสบการณ์จริงๆไม่เคย
ที่เจอเองไม่เคย
ไม่เคยครับแต่ถ้าสื่อเจอครับแต่ประสบการณ์ส่วนตัวเราไม่เคย
อย่างคุณแม่นะครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตึกตึกตึกอย่างเงี้ยค่ะมันช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น
ตึกใช่ไหม
ใช่ค่ะมันสั่นๆนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครอบครัวตัววอนะครับมาถึงครอบครัวก้านกล้วยครับสวัสดีครับ ทีมก้านกล้วยนะครับคุณน้องคุณกันนะฮะแล้วก็น้องหยก
ค่ะ
น้องหยกรู้จักแผ่นดินไหวไหมครับ
รู้จัก
เป็นยังไงแผ่นดินไหวเป็นยังไงลูก
พื้นมันจะไหวๆค่ะ
อ๋อไหวๆยังไงเวลาพื้นไหวๆแล้วเราตัวเราจะเป็นยังไงอ่ะสมมติแผ่นดินไหวมาแล้วทำยังไง เคยคุณคุณพ่อเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับแผ่นดินไหวไหมครับ
ไม่มีนะครับแผ่นดินไหวนี่แต่ว่าเออก็เคยได้ยินข่าวแต่ที่ที่พอรู้สึกบ้างอย่างเช่นว่าสมมติมันมีรถเจาะใช่ไหมเราจะตึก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 อย่างเงี้ย
หรือว่าเวลาอยู่บนเคยไหมฮะเวลารถติดบนทางด่วน
อ่า
แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรถสิบล้อขับมาแล้วรถใหญ่ๆขับมารู้สึกเอ๊ะทำไมมัน
อ่า
ครุ่งครุ่งครุ่ง
น่าจะน่าจะคล้ายๆกันนะ
นะอันนี้อันนี้จะเป็นหลักการเดียวกันหรือเปล่าอันนี้วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ปณิธานนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทราบรายละเอียดเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวต่อไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อที่จะป้องกันชีวิตของเราและทรัพย์สินของเราให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะครับแผ่นดินไหวคืออะไรกันแน่เชิญชมครับ
แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก คล้ายกับแผ่นจิ๊กซอว์ที่เรียงต่อกันชิ้นน้อยใหญ่ การเคลื่อนตัวบริเวณรอยต่อนี้ทำให้เกิดการถ่ายโอนพลังงานผ่านชั้นหินที่อยู่ติดกัน จนเกิดความสั่นสะเทือน ทั้งนี้ก็เพื่อปรับตัวให้อยู่ในสภาวะสมดุลนั่นเอง แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้บริเวณรอยต่อแผ่นเปลือกโลก ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ แต่ภายในแผ่นเปลือกโลกยังคงมีรอยเลื่อน ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกต่างๆด้วยเช่นกัน รอยเลื่อนเหล่านี้ยังมีการเคลื่อนตัวและสะสมพลังงานในมวลหินจนเกิดเป็นความเครียด หากมวลหินไม่สามารถต้านทานความเครียดได้ จะส่งผลให้เกิดการแตกหรือแยกจากกัน แล้วปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ทำให้เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง การวัดขนาดของแผ่นดินไหวคำนวณได้จากปริมาณของพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวในแต่ละครั้ง ซึ่งอยู่บริเวณรอยเลื่อน โดยขนาดของแผ่นดินไหวมีหน่วยวัดที่เรียกว่าริกเตอร์ ในแต่ละหนึ่งริกเตอร์ที่เพิ่มขึ้น จะมีระดับพลังงานที่ปล่อยออกมามากขึ้น สามสิบ เท่า ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นจะส่งผลรุนแรงมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับขนาดและระยะห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวค่ะ
เข้าสู่คำถามที่หนึ่งกันเลยคำถามที่หนึ่งถามว่า แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในข้อใดต่อไปนี้นะครับ อาจส่งผลกระทบถึงประเทศไทยรุนแรงที่สุด หนึ่ง แผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ริกเตอร์มีจุดศูนย์กลางใกล้พรมแดนไทยลาว สอง แผ่นดินไหวขนาด แปด ริกเตอร์มีจุดศูนย์กลางบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย หรือ สาม แผ่นดินไหวขนาด เก้า ริกเตอร์มีจุดศูนย์กลางที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ครอบครัวตัววอกับก้านกล้วยตอบเหมือนกันในข้อนี้คือแผ่นดินไหวขนาด แปด ริกเตอร์มีจุดศูนย์กลางบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย มาฟังคำวิเคราะห์ครับทีมครอบครัวตัววอครับเชิญครับ
จริงๆ แล้วถ้าพูดถึงความใกล้เคียงอาหารลาวเนี่ยจะใกล้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดที่ลาวปุ๊บแน่นอนต้องกระทบเรามากที่สุด แต่ในเรื่องความรุนแรงอะค่ะแปดมากกว่า หกจุดสาม อยู่แล้ว เราเชื่อว่าถ้าเกิดขนาดที่แปดริกเตอร์ แล้วเกิดที่เกาะสุมาตราอินโดนีเซีย มันน่าจะส่งผลกระทบให้เรามากกว่าที่ลาวอะค่ะ ส่วนที่ปักกิ่งมันอาจจะไกลไปนิดนึงถึงแม้จะรุนแรงแต่ความระยะห่างอาจจะช่วยประเทศไทยไว้
ขอบคุณครับก้านกล้วย
คิดว่าแนวของการเคลื่อนของแผ่นดินนะครับมันมันน่าจะที่ที่รู้มาเนี่ยคือมันพาดผ่านทางสันเขาไปทางภาคเหนืออย่างเงี้ยคือไอแนวเนี้ยมันน่าจะเป็นแนวเดียวกับของอินโดนีเซีย ถ้าเกิดว่าที่เกาะสุมาตรามีการ แผ่นดินไหวแปดริกเตอร์นี้น่าจะเกิดผลกระทบกับเราอย่างเช่นเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะมีผลแต่ว่าถ้าของจีนนี่คิดว่าไม่ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาที่แผ่นดินไหวก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเราถ้าลาวก็คิดว่าไม่ไม่น่าที่จะ เยอะเพราะว่ามัน หก จุดสาม ใช่ไหมครับแล้วก็ เอ่อคิดว่าไม่ได้เป็นเป็นแนวของของการเคลื่อนของแผ่นดินนะครับ
ขอบคุณครับ นี่คือคำวิเคราะห์ของทั้งสองทีมนะครับ คุณเบสครับ
แน่นอนครับยังมีเรียกว่าผู้ชมในห้องส่งของเราครับอีก สี่สิบ ชีวิตด้วยกันที่ก็นั่งฟังอยู่นะครับ และพวกเขาก็จะเลือกด้วยนะครับว่าชอบความคิดเห็นหรือว่าหลักการในการตัดสินใจของแต่ละทีมอย่างไรนะครับ แต่ก่อนไปถึงตรงนั้นนะฮะเรามาถามน้องๆกันด้วยดีกว่านะครับ คิดว่าจุดไหนครับ
ข้อที่สองนะคะ
ที่สุมาตรา
ใช่
แปดริกเตอร์
ที่เคยเกิดสึนามิใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วส่วนตัวเคยเจอแผ่นดินไหวไหมครับ
ก็ตอนนั้นเรียนอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เจอเหมือนกันค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนั้นพอดีเลย แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างช่วงนั้น็
ก ก็เสียใจที่เพื่อนๆทุกคนบางคนก็พลัดหายไปกับน้ำนะคะตอนนี้ก็ยังไม่พบศพเหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าคืออยู่ อยู่ในจุดบริเวณที่ได้รับผลกระทบที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่หาดป่าตองค่ะ
อยู่ที่ป่าตองเลยเหรอครับ
โอ้ป่าตองเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์จริงนะครับที่น้องอาร์ตเจอมาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูการให้คะแนนของน้องๆทั้ง สี่สิบ คนกันดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม ยกป้ายครับเอาละครับ ตอนนี้ผลคะแนนนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จาก สี่สิบ เสียงตรงนี้นะครับ ครอบครัวตัววอครับได้ไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด เสียงนะครับ และทีมก้านกล้วยครับได้ไป สิบสาม เสียงครับ เพราะฉะนั้น ห้า คะแนนแรกของเราในวันนี้ไปสู่ครอบครัวตัววอครับ
มาดูเฉลยกันในข้อนี้ซึ่งมีมูลค่า สิบ คะแนนนะครับ ทั้งสองทีมตอบเหมือนกันคือแผ่นดินไหวขนาด แปด ริกเตอร์ มีจุดศูนย์กลางบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย คำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้คือ หกจุดสาม ริกเตอร์ครับ มีจุดศูนย์กลางนะฮะ ใกล้พรมแดนไทยลาวครับ โอ้ น่าเสียดายนะฮะ ทั้งสองทีมไม่มีใครได้คะแนนในการตอบคำถามนี้นะครับ อาจารย์ครับทำไมเป็นที่พรมแดนไทยลาวทั้งๆที่แรงสั่นสะเทือนไม่มากเท่ากับที่อื่นนะครับ หกจุดสาม ริกเตอร์เอง
จุดที่ แปดจุดศูนย์ ที่ตอบมานะครับอยู่บนเกาะสุมาตราจุดศูนย์กลางขนาด แปดจุดศูนย์ ไม่ใช่อยู่ในทะเลนะฮะตอนที่เกิดสึนามิเมื่อสี่เมื่อห้าปีก่อนจุดศูนย์กลางอยู่ในทะเลจุดศูนย์กลางอยู่บนบกนี้ไม่ทำให้เกิดสึนามินะครับต้องอยู่ในทะเล เก้าจุดศูนย์ ที่ปักกิ่งนะครับคงจำได้เมื่อประมาณปีที่แล้ว
ครับ
เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปด ที่มณฑลเสฉวนอยู่ใกล้ประเทศไทยมากขึ้นกว่าที่ปักกิ่ง
กว่าปักกิ่งนะฮะ
ฮะไม่เกิดความเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะครับข้อหนึ่ง ถ้าจำได้นะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศลาวตรงนี้แหละนะ หกจุดสาม พระธาตุแห่งหนึ่งนะในจังหวัดเชียงรายยอดยอดพระธาตุหัก แล้วก็มีอาคารได้รับความเสียหายด้วยตกลงคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นความเสียหายนี่ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยขนาด กับระยะทาง นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ปณิธานนะครับ
ครับผม ทีนี้ถามนิดนึงหลายคนกลัวครับว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมืองไทยจริงๆจะเกิดผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องของตึกรามบ้านช่องหรืออาคารที่ก่อสร้างต่างๆขนาดไหนครับ
เคยเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะขนาด
ครับ
ห้าจุดหนึ่ง หน่วยริกเตอร์เกิดที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับจุดศูนย์กลางนี่อยู่ห่างจาก ตัวเมืองอำเภอพานเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรก็ทำให้เกิดความเสียหายกับอาคารที่มีลักษณะไม่ดีได้ นะครับแต่ก็เป็นความเสียหายในในเสาอาคารไม่ถึงกับพังถล่มลงมานะครับ
ระดับหนึ่ง
ถ้าหากว่าแผ่นดินไหวที่ตำแหน่งเดียวกันจะเกิดขึ้น เป็นแผ่นดินไหวที่ขนาดโตขึ้นมาเป็น
ครับ
เจ็ดก็มีโอกาสทำให้อาคารที่ไม่ได้รับการออกแบบต้านแผ่นดินไหวเนี่ยมันพังทลายได้
ครับผม
นะครับ
แน่นอนบางครั้งเราจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเตรียมตัวนะเพื่อป้องกันทำให้ความรุนแรงเนี่ยมันลดน้อยลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะตอนนี้นะครับสำหรับข้อต่อไป สำหรับใครที่เป็นคนที่ช่างคิดช่างสังเกตช่างดูเนี่ยชอบชอบเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยข้อนี้อาจจะไม่ยากสักเท่าไหร่ นะครับคำถามข้อที่สองเลยครับถามว่า หากอยู่ในอาคารสูงขณะเกิดแผ่นดินไหวควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อความปลอดภัยสูงสุด นะ หนึ่ง รีบลงบันไดมาที่ชั้นล่างของอาคาร สอง อยู่ใกล้ประตูหรือหน้าต่างให้มากที่สุด หรือ สาม หลบใต้โต๊ะจนกว่าแผ่นดินไหวจะสงบ สองทีมนี้เป็นสองทีมที่ตอบได้รวดเร็วมากตั้งแต่ทำรายการวิจัยไทยคิดมานะครับและตอบเหมือนกันอีกพร้อมนะครับเชิญครับ
ถ้าเราจะวิ่งลงหรือว่าอะไรเนี่ยก็คงจะไม่คงจะไม่ได้นะฮะคิดว่ามันก็ไม่ทัน ก็ดีที่สุดก็คือว่าโครงสร้างของโต๊ะนี่น่าจะจะช่วยกำบังร่างกายเราได้ดีที่สุดเผื่อว่าแบบ เพดานอะไรถล่มลงมาอะไรเงี้ยครับมันก็จะช่วยให้เราปลอดภัยมากกว่าก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกรณีแรกที่ว่าเราต้องเลือกในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินอย่างเงี้ย
ครับ ขอบคุณครับ ทีมครอบครัวตัววอครับ
เวลาที่เกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ ถ้าอยู่บนอาคารสูงๆเนี่ย อย่างแรกเลยคือต้องหาที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไปหลบในที่เหมือนใต้โต๊ะหรืออาคารอะไรที่มีที่หลบภัยได้อย่างเงี้ยครับ
ได้ครับขอบคุณครับ คุณเบสครับ
เช่นเคยครับตอนนี้อยู่กับน้องๆนะฮะเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นกันบ้างดีกว่านะครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นน้องปายจะไปอยู่ที่ไหนก่อนเลยครับ
หลบใต้โต๊ะเลยค่ะ
อ๋อแต่ว่าคิดเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าจะให้วิ่งลงจากบันไดถ้าอยู่ที่บนสูงๆก็คงวิ่งไม่ทันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับน้องปลาเดี๋ยวทั้งสี่สิบคนจะให้คะแนนอีกห้าคะแนนนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันของเราว่าเขาชอบทีมไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สามชูป้ายเลยครับ ตอนนี้คะแนนออกมาแล้วนะครับสี่สิบเสียงจากตรงนี้นะครับให้กับทีมครอบครัวตัววอนนะครับสิบหกเสียงนะครับและทีมก้านกล้วยยี่สิบสี่เสียงครับเพราะฉะนั้นทีมก้านกล้วยได้ไปห้าคะแนนครับ ยินดีด้วยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คะแนนเสมอกันแล้วนะครับห้าคะแนน อยู่ที่ห้าคะแนนทั้งสองทีมเลยนะครับคำถามข้อนี้เราถามว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวในขนาดที่อยู่บนอาคารสูงนะสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติคืออะไรนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองปลอดภัยมากที่สุดนะครับทั้งสองทีมตอบเหมือนกันก็คือหลบใต้โต๊ะจนกว่าแผ่นดินไหวจะสงบ คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ คือ หลบใต้โต๊ะจนกว่าแผ่นดินไหวจะสงบครับ ทั้งสองทีมตอบถูกในข้อนี้ครับรับไปทีมละสิบคะแนนครับ อาจารย์ปณิธานครับ ทำไมเราถึงต้องไปหลบใต้โต๊ะล่ะครับทำไมไม่วิ่งลงไปเลยครับ
แผ่นดินไหวเกิดขึ้นมาเนี่ยช่วงเวลาสั้นมากนะครับ ประมาณ สิบ วินาทีอาจจะถึง สามสิบ วินาทีโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ตึกสูงกว่าจะวิ่งไปถึงชั้นล่างมันมากกว่า สามสิบ วินาทีแน่วิ่งไม่ทันนะครับ แล้วก็ระหว่างวิ่งนี่อาจจะโดนวัตถุอะไรตกหล่นใส่ทำให้อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้วิ่งลงนะครับ ในประเทศที่มีแผ่นดินไหวรุนแรง เขาจะสอนให้เด็กหลบลงใต้โต๊ะ เพื่อว่าสิ่งของถ้าหากว่าตกหล่นลงมาจะไม่ทำให้ เราบาดเจ็บอันตรายนะครับ
อาจารย์ครับนี่คือในกรณีที่อยู่บนตึกสูงถูกต้องไหมครับ
ครับ ตึกสูงหรือตึกเตี้ยก็เหมือนกัน
และอยู่ในบ้านล่ะครับ อ๋อเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ปฏิบัติเหมือนกันคือหลบใต้โต๊ะ
เหมือนกัน ถ้าเราอยู่ในห้องนอนไม่มีไม่มีโต๊ะให้หลบแล้วทำยังไง
ครับ
เขาก็แนะนำว่าให้กลิ้งลงมาแล้วอยู่ข้างๆเตียง เผื่อมีอะไรตกลงมานี่ตัวเตียงนี่จะช่วยค้ำเอาไว้นะโอกาสได้รับบาดเจ็บก็จะลดน้อยลงนะครับ
อ๋อ
โอกาสรอดมีมากขึ้นนะครับ
ทีนี้ถ้าอยู่ด้านนอกอาคารแล้วครับที่ไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
สสภาพการ
อยู่ด้านนอกอาคารก็ไม่ควรจะไปอยู่ใกล้ สิ่งที่อาจจะเช่นเสาไฟฟ้านะฮะ
ต้นไม้อย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็ต้นไม้ก็ไม่ควรจะไปอยู่ใกล้ๆสิ่งเหล่านั้นนะครับ
ครับ
นะฮะควรจะไปอยู่ที่โล่งแจ้ง ควรจะอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำได้ครับ
เอาละครับตอนนี้มาสรุปคะแนนกันครับทั้งสองทีมนะฮะมีคะแนนสะสมอยู่ทีมละ สิบห้า คะแนนครับ ข้อสุดท้ายจะเป็นการตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับ เรามีวิธีการดีๆนะครับ ที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับอาคารในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวครับ สักครู่เดียวครับ
โศกนาฏกรรมจากเหตุแผ่นดินไหวที่มีขนาด หก ริกเตอร์ขึ้นไป สามารถก่อให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน และฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะหากอาคารเหล่านี้ตั้งอยู่ในบริเวณที่ใกล้กับรอยเลื่อน และไม่ได้รับการออกแบบก่อสร้างเพื่อต้านทานแผ่นดินไหวให้ดีพอ แม้ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจะไม่เคยส่งผลให้อาคารได้รับความเสียหายถึงขั้นพังถล่มลงมาทว่านั่นเป็นเพราะที่ตั้งของอาคารซึ่งอยู่ในเขตชุมชนเมือง ห่างจากจุดศูนย์กลางที่เกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างมาก แต่อะไรจะตามมาหากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เกิดขึ้นบริเวณรอยเลื่อนที่มีพลังตามที่นักธรณีวิทยาเคยคาดการไว้ เพื่อป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธาน ลักคุณประสิทธิ์ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านวิศวกรรมแผ่นดินไหวและการสั่นสะเทือน คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้พยายามคิดค้นวิจัยอุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มสมรรถนะในการต้านแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหวให้กับอาคารต่างๆ ที่เห็นนี้คือสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าคลิปยึดขาของอเหล็กปลอก เก้าสิบ องศา หรือฮุกคลิป ซึ่งได้แนวคิดมาจากคลิปหนีบกระดาษ อุปกรณ์นี้เป็นการปรับปรุงความเหนียวให้กับเสาคอนกรีตเสริมเหล็ก โดยช่วยชะลอการอ้าออกของเหล็กปลอก ทำให้เหล็กปลอกสามารถโอบรัดคอนกรีตได้ดีขึ้น ผลการทดสอบในห้องปฏิบัติการพบว่าเสาคอนกรีตเสริมเหล็กที่ใช้ฮุกคลิป สามารถต้านทานแผ่นดินไหวระดับกลางได้ดีกว่าเสาที่ไม่มีการเสริมค่ะ ถือเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆที่ทรงประสิทธิภาพ แถมยังประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างอีกด้วย ปัจจุบันฮุกคลิปได้รับการจดสิทธิบัตรแล้ว นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจจากสมองของนักวิจัยไทยค่ะ
นี่คือฝีมือของคนไทยครับ สุดยอดนะฮะ ซึ่งคนที่ออกแบบนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะอาจารย์ปณิธานนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับอ่ะจาก วี ที อาร์ ครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าฮุกคลิปสามารถที่จะช่วยให้เสาคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ มีสมรรถนะความเหนียวสูงขึ้นนะโดยช่วยชะลอการอ้าออกของเหล็กปลอกนะครับทำให้เหล็กปลอกสามารถที่จะโอบรัดคอนกรีตได้ดีขึ้น เข้าสู่คำถามสุดท้ายเลยครับ คำถามสุดท้ายถามว่าหลักการทำงานของฮุกคลิปช่วยให้อาคารทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้อย่างไร ข้อที่หนึ่งนะครับ ช่วยเพิ่มกำลังให้เสารับน้ำหนักในแนวดิ่งได้มากขึ้น สอง ช่วยให้เสารักษาสมดุลได้ดีขึ้น สาม ช่วยให้เสาทนต่อการโยกกลับไปมาได้มากขึ้น ตอบไม่เหมือนกันแล้วในข้อนี้ในที่สุด นะครับไม่ได้มีการลอกข้อสอบกัน ฝั่งนี้ครอบครัวตัววอตอบข้อที่หนึ่งก็คือช่วยเพิ่มกำลังให้เสารับน้ำหนักในแนวดิ่งได้มากขึ้น หนึ่งนาทีนะครับ เชิญวิเคราะห์ครับ
ถูกไหมอ่ะ
ที่คิดว่าข้อหนึ่งก็คือ ช่วยเพิ่มกำลังให้เสารับน้ำหนักในแนวดิ่งใช่ไหมครับก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีเหล็กมาช่วยยึดกันไว้ครับ มันก็จะสามารถให้เสา ที่ที่เหมือนกับเป็นเป็นเหล็กอะครับมันรั้งรั้งกันไว้ แล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นที่จะทรงตัวนะครับ
ขอบคุณครับ ก้านกล้วยครับตอบข้อสาม
ถ้าน้ำหนักในแนวดิ่งเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเสาเนี่ยมันนอกจากมันอยู่ที่ความใหญ่ด้วยโครงสร้างด้วยแต่ว่าฮุกคลิปที่มาเกี่ยวกันไว้เนี่ยก็คือมันจะช่วยดึงไม่ให้เวลาโยกเนี่ยมันจะคิดว่าให้เหล็กเนี่ยโยกไปทนต่อการโยกมากกว่าไม่ให้หลุดออกมาเพื่อที่ว่าเสาจะได้ไม่เอ็นแล้วก็ล้มลงมาอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าตัวตัวคลิปน่าจะมาช่วยตรงนี้
ขอบคุณครับคุณเบสครับ
มากันที่น้องๆครับนี่ทุกคนตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อทีเดียวนะฮะข้อสุดท้ายแล้วนะฮะอีกห้าคะแนนด้วยกันนะครับทีมไหนจะได้ไปนะครับ พร้อมไหมครับ อ่ะพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามยกเลยครับ ตอนนี้คะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับคำถามข้อที่สามนี้นะครับปรากฏว่าทีมครอบครัวตัววอครับได้ไปทั้งหมดยี่สิบสี่เสียงนะครับในขณะที่ทีมก้านกล้วยครับสิบหกเสียงเพราะฉะนั้นห้าคะแนนสุดท้ายนี้ไปสู่ครอบครัวตัววอครับ โอ้ดีใจกันใหญ่เลยนะฮะ
เอาละ เริ่มสนุกแล้วนะคุณเบส คำถามข้อนี้มีมูลค่าสิบห้าคะแนนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าใครตอบถูกก็คือเป็นผู้ชนะเลย ฮุกคลิปช่วยให้อาคารทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้อย่างไรนั่นคือคำถามของเรา นะข้อที่สองช่วยให้เสารักษาสมดุลมากขึ้นนะเนี่ยตัดทิ้งไปไม่ใช่ และทีมที่ชนะ คือทีม ก้านกล้วยครับ คำตอบที่ถูกต้องคือ ช่วยให้เสาทนต่อการโยกกลับไปมาได้มากขึ้นครับ อาจารย์ครับทำไมถึงเป็นข้อนี้ครับ
เราจะเห็นว่า ตัว ตัวขาของงอเก้าสิบองศานะครับที่เห็นข้างหน้ามันมันมันอ้าออกมันอ้าออกที่มุมด้านหน้านะครับแล้วก็เหล็กเนี่ยมันงอเราเรียกว่าดุ้งนะมันงอ
ก็คือด้านมุมใช่ไหมครับครับ ครับผม
นะถ้าเราไม่มีฮุกคลิปนี่มันจะเป็นลักษณะนี้เวลาที่เราโยกกลับไปกลับมาแล้วคอนกรีตภายนอกมันแตกออกแล้วเสาเหล็กเสาเนี่ยเหล็กยืนก็จะดุ้ง
ครับ
หลังจากที่เหล็กปลอกอ้าออกนะครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ตัวฮุกคลิปเข้าไปนี้นะครับมันก็จะ ชะลอ การอ้าออกของขาของงอเก้าสิบองศานะครับจะทำให้เหล็กเนี่ยไม่ดุ้งหรือดุ้งช้าลง
ครับผม
นะครับ ก็เลยทำให้มันมีประสิทธิภาพมีสมรรถนะดีขึ้น
เจ้าฮุกคลิปตัวเล็กมากเลยแค่นี้นะครับ แต่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ
ใช่
ขึ้นได้เยอะมากขนาดไหนครับ
ครับคือจากที่เราทดลองเนี่ยสามารถจะเพิ่มการโยกตัวได้เนี่ยเกือบเท่าตัว
เท่าตัวเลยเหรอครับ
เกือบเท่าตัวครับ
ปัจจุบันนี้มีการนำไปใช้กับตึกอาคารจริงๆสักแค่ไหนแล้วครับ
ก็ในอดีตมีเจ้าของอาคารมาขอตัวฮุกคลิปนี้ไปแบบนะฮะแล้วก็ไปก่อสร้างจริงๆก็มีมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนะครับเราจดสิทธิบัตรแล้วแต่ปัจจุบันนี้เราเราก็ไม่ได้ ให้ต่อสิทธิบัตรแล้วก็คือหมายถึงว่าใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้เราอยากจะให้มีการใช้แพร่หลายเพื่อความปลอดภัยของของอาคารนะครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยครับสำหรับความคิดของนักวิจัยไทยนะครับ สามารถนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้เกิดผลได้จริงๆด้วยนะครับเอาละครับอาจารย์ครับอยากให้วิเคราะห์สักนิดนึงถึงแนวทางที่เขาตอบมาทั้งสามข้อครับของทั้งสองทีมว่าอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็เรื่องนี้มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องทางทางทางวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็เข้าใจจะตอบได้ถูกนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับสิ่งที่ว่าคำตอบถูกแต่ว่าคำอธิบายไม่ค่อยถูกนักก็ยังไงส่งหลานๆไปไปเรียนต่อวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็จะได้
ครับ
<laughs> จะได้ตอบได้แล้วก็จะได้ช่วยกัน
นะดีเลยครับ
กลับมาสร้างตึก
วิจัยต่อนะครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์ปณิธานนะครับอ่ะทีมผู้ชนะนะครับทีมก้านกล้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวลงมาเลยครับเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญทุกท่านเลยครับเชิญมาเชิญมาครับเชิญมามาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่าเชิญด้านนี้เลยครับ เก่งมากๆเก่งมาก
นี่คือความภูมิใจของคนไทยนะคุณเบสนะครับ
ๆใช่ครับ
เป็นฝีมือของอาจารย์ปณิธานนะครับซึ่งวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณอาจารย์ปณิธานเป็นอย่างสูงเลยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ แหมฟังแล้วชื่นใจเนาะ
จริงครับเรียกว่าวันนี้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเรื่องแผ่นดินไหวนะครับไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะ
นะ ใช่ครับ
จริงๆก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราก็เตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ถูกต้อง คำถามประจำสัปดาห์ครับถามว่าหากอยู่ภายนอกอาคารขณะเกิดแผ่นดินไหวควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุด หนึ่ง อยู่ในที่โล่งแจ้งหรือ สอง หลบอยู่ใต้ต้นไม้ครับส่งคำตอบของท่านนะครับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสิบท่านแรกที่ตอบเข้ามานะครับจะได้รับเสื้อยืดวิจัยไทยคิดไปใส่เท่ๆโกโก้เก๋ๆเลยนะครับวิจัยไทยคิดสัปดาห์นี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ